เต๋าเต๋าเสี่ยเต๋า มาโดนมาได้แล้วก็เสี่ยเต๋า ฮะมาได้จักปีแล้ว
โอ้ปี5 เดือนครับปี5 เดือน
มาได้ปีครึ่ง ได้เงินฝากหลายปานใดแล้วก็มาอันปีครึ่งนี่ เสี่ยเต๋าเด้ผู้บ่าวเด้นี่
โสดโสด
ผู้บ่าวโสดครับ
ติดต่อสาวอาหรับโอ้ติดต่อสาวไทยทั้งที่
อย่าล่ามอย่าล่ามอย่าล่าม
บ่อย่าท่อนแล้วบ่
ได้เงินฝากหลายปานใดแล้วก็มาปีครึ่งน่ะ
พอได้เก็บนี่นะครับ
พอได้เก็บ ฮอดเลขหกหลักไป ฮอดหลักล้านไป
เป็นหัวล้านแล้วครับ
โอ้ได้แต่หัวล้านเด้ เดือนละ6-7 หมื่นก็สิได้แต่หัวล้านอยู่นี่ ผู้บ่าวเด้นี่ครับมาใหม่นี่ นี่แหละ มื้อนี้มา รุ่นหมาก
มามีอยู่ด้วยสามคนเด้อ
ผู้บ่าวเบิด มีแต่ผู้เฒ่า <laughs> เบิดแล้ว นี่เด้ผู้บ่าวเดชนี่เด้บ่าวขุนเดชนี่เด้ ท่านขุนนี่ โอ้ผู้บ่าวเหลือหน่อย พูดนะ
บ่ได้ตีข้าไปหารอซื้อเราอยู่ นะมึงมื้อนี้
อาบูปีโป้ว่าซั่นนี่
ไปกันเขาว่างได้ก็หิ้วที่บ่มันเอิ้นน่ะ
เบิ่งโลดพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดการเฮ็ดงาน
พูน
ชีวิตแรงงานในคนไทยครับ
พูดโทรศัพท์เด่น
เออหลุดเปิดหลุดเปิด
เฮ็ดงานผ่านโทรศัพท์บ่กูมือผ่านแอปบ่ติดตั้งแอปไหนมา
เอออย่าบอก
กูจะไปบอกแมว
เป็นไดก็มาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนาฮะปีโป้
เออ
เป็นไดก็มาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนา
นั่นเห็นบ่เราลองเอาก่อนบ่ทันได้ตรวจซ้ำ เมืองไทยมันก็ เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อย
เสี่ยเต๋า
ก็เศรษฐกิจบ่ดีเพราะงั้นก็ กินก็พอได้ใช้อยู่ดอก
วิดีโออยู่บ่ครับ
วิดีโอ
โอ้ยมาเบิ่งรถนะครับเงินเดือน4-5 หมื่นมาติดรถนี่แหละ
โอ้ยบ่อีบุ๋มอย่าไปวางซั่น
ฮะ เงินเดือน4-5 หมื่นน่ะ
50,000น่ะอย่าไปหาเว้า
เขาเฮ็ดจังซี่เองเลย
งานมันหางาน4-5 หมื่นอยู่บ่เซาสิไหวบ่
แท็กกับกูแล้วแน่
โอ้
6-7 หมื่นแท็กกับกูแล้วแน่
เอ้ย เงินเดือน6-7 หมื่นมายืนอันเด็ดหมากไม้เล่นซื่อๆเนี่ย โอ้ยสำบายปานนี้คนก็บ่อยากมาอยู่เนาะ
มาใส่มันใส่อ้อยเนาะ
งานไปก็มีคนซื้อเหล้าซื้อยาสู้กินมั้งสิ
เดี๋ยวคนละฟังไงคนละฟัง
นั่นบักคิวให้สิมันนะ
โอ้ยได้เศร้าเมียอีกแล้ว
กูคือซื้อเลขบ่ถือแต่เนาะ
มักสวมมักสวมมากินมักสวมเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องเอาไม่กูหรอก
บ่ได้ว่าสิให้เจ้าเด้อ
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แกให้ดูดูนี่นะ
มึงดูเฮ็ดจังได๋นะ
พากันทำอะไรเนี่ย ทำอะไรไข่ไก่
อยากมาลุ้นมาครับลุ้นมาก
ลุ้นมาก
มันหลายเลยลักตัดทิมไปกันแหละ
โอ้
ไปได้ทันเขา สามคนสี่คนยังมาทันเขาเลย
เฮ็ดแนวใดก็เขาให้เฮ็ดจั่งใดก่อนนี่ นายจ้างบอกว่าจั่งใดก่อนมื้อเช้านี่
เขาให้ใส่มือเดียว
เขาให้ใส่มือเดียว
ห้ามใส่สองมือ
ห้ามใส่สองมือเฮ็ดอิหยังก่อนแนวเฮ็ดนี่
นี่รุ่นหมากและดอก
รุ่นหมากและดอกใส่มาใส่มันรุ่นจั่งใดสาธิตท้องจันทร์ให้เบิ่งแหน่
นี่หนึ่งสองสามสี่ขั้นหมากเอาไว้สามมีดอกเอาดอกทิม
หมาก
หนึ่งสองนี่
หมากสามหน่วย
นี่ ขันมีหมากเอาหมากทิม เอาดอกไว้
เออมันเป็นจั่งซั้น
มันสิบ่ทันกัน
โอ้มันสิใหญ่บ่ทันกัน
ซุ่มเป็นหมากนี่มันสิแก่ก่อน มันสิบ่ได้ขายพร้อมกัน
อื ม อื
โอ้ยหนอ
ม เขาเป็นหยังคือเอาไว้สามหน่วยสี่หน่วย
มันสิหลายโพด
โอ้มันหลายโพด
มันสิเก็บบ่ไหว
เก็บบ่ไหวเก็บบ่ทัน
ตลาดเขาต้องการ
อืม
หน่อยบ่ว่าต้องการหลายเขาเกิดสงครามกันอยู่เนี่ยบ่เห็นบ่
โอ้
จักสิได้ขายบ่ได้ขายดอกหมากไม้ก็เลย
ขายคือเก่านั่นล่ะ มีคนซื้อคนกินคือเก่านั่นล่ะ
บ่ขายก็แจกฟรีก็ได้ดอกเจ้
ฮ้วย
บ่ได้เฮ็ดหยังแหมนายจ้างแหมนั่งอยู่บ้านซื่อๆแหม
อืมคนกินอยู่ซุมื้อเนาะ
คนเฮ็ดเนี่ย แจกฟรีไปโลด
แจกฟรีสิเอาเงินไสมาจ่ายลูกน้องแหม
เอาละ ตกงาน
ฮะ
ฮะ
สิเอาเงินไสมาจ่ายลูกน้องเงินแจกฟรี
เอาลูกน้องก็เฮ็ดงานฟรีเบิ่งซั่นตัว
ว้าย <laughs> แย่อยู่
ไปสอบถามนายกเนี่ยโอ้เป็นจังไดเศรษฐกิจอ่ะ
นายกตินี่
นั่นล่ะนายกประยุทธ์น่ะ
โอ้ <laughs> เฮ็ดแนวใดเกาะ
เอาเพิ่งเอา
เบิ่งเอา เฮ็ดหยังล่ะเบิ่งเอา
ลำแรก